รุ่นลูกนี่ก็ล้มละลาย
อืม
ผมเคยสัมภาษณ์สมัยก่อนว่า แหม น่าจะไปดูว่าคนรุ่นที่สามยายล้มละลายตามพ่อตามปู่ได้ไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวนายสนธิเอง
ครับ
พ่อก็ล้มละลายเหมือนกันแน่จะได้เพิ่มไปสักหนึ่งคดี
ทีนี้การที่คนเราเนี่ย
คือ คุณว่าครับ คือในฐานะคนนอกนะครับไม่เกี่ยวข้องกับคดี
ไม่ใช่จำเลย
ไม่ใช่จำเลยครับผม
พูดซะให้มันได้เป็นจำเลยด้วยสิ
เอากันหน่อยนะครับ
ฮะ
คือผมมองว่าคุณสนธิเองแล้วก็กลุ่มพันธมิตรเองก็กล่าวโจมตีผู้คนทั่วไปนะครับจำนวนมากโดยเฉพาะสามเกลอหัวแข็งเนี่ยผมก็ได้ฟังหลายครั้งแล้วว่าโดนหลายครั้งแล้วนะครับอย่างผมไม่โดนนะผมเป็นคนนอกสายตานะครับเลยไม่โดน แต่ทาง คุณวิระเองคุณจตุพรเองคุณณัฐวุฒิเองก็นำข้อมูลข่าวสารมาอย่างที่เป็นข้อเท็จจริงด้านเนี่ย มาในทำนองที่ discredit ฝั่งโน้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าต่างฝ่ายต่างก็ให้ข้อมูลคนละด้านกันนะครับแต่ก็เป็นการ discredit ระหว่างกันไปในตัวนะครับ แต่ผมว่าทางฝั่งนี้ไม่ฟ้องฝั่งโน้นนะแต่ฝั่งโน้นฟ้องฝั่งนี้นะ อย่างนี้ถ้าเป็นนักเลงเขาเรียกว่าใจไม่นักเลงพอนะ
อ๋ออันนั้นไม่เป็นไรแล้วครับไม่ว่ากัน
แต่ถ้าภาษาคนใต้ก็เรียกใจมดนะ
จะเป็นใจมดใจช้างก็สุดแท้แต่เถอะแต่ว่าผมยังไงผมก็ยังจะต้องตั้งคำถามอยู่นั่นเอง
ว่าครับ
คือผมต้องการจะบอกให้สังคมเขาได้รู้นะครับว่า คนที่ประกาศตัวเป็นผู้นำประชาชนมายึดทำเนียบรัฐบาลเนี่ย แล้วก็ยึดได้แล้วด้วย ผมต้องการให้คนเขารู้นะครับว่า คนคนอย่างนี้ ได้กระทำผิดกฎหมายหลายบทหลายมาตรา และแปลกนะครับที่สื่อมวลชนละเลยไม่ค่อยจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันเลย เวลาพูดถึงก็จะยกให้ว่าเป็นฝ่ายหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากต่อความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทย ผมคนหนึ่งผมยอมรับไม่ได้ที่ว่าจะยกคนกลุ่มนี้ให้เป็นฝ่ายหนึ่งแล้วต่อมาก็เอารัฐบาลไปอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
มันไม่เท่ากันนี่กับรัฐบาล แม้แต่จะมาเอาพวกผมเป็นอีกฝ่ายหนึ่งว่านปช.ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งจะเป็นคู่ขัดแย้งต้องมาเจรจากันผมก็ไม่ยอม เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ไปยึดทำเนียบรัฐบาลอยู่นั่นคือกบฏ แล้วถามว่าทำไมไปกล่าวหาเขาเป็นกบฏอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ฟ้องไปคดีหมิ่นประมาทเขาอีกก็ผมพูดตามกฎหมายอ่ะ ประมวลกฎหมายอาญามันเขียนไว้อย่างนั้นนี่ ผู้ใดใช้กำลัง หรือข่มขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปไม่ได้ หรือทำให้นิติบัญญัติทำงานไม่ได้ ผู้นั้นมีความผิดฐานเป็นกบฏ ตามมาตรา 113 ประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นแล้วจะให้พูดว่ายังไง ส่วนใครจะบิดจะเบี้ยวกันยังไงก็สุดท้ายก็ว่าไป ทีนี้ผมที่ต้องถามอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมก็ถามว่าคนที่ไปชุมนุมกันอยู่นั่นรู้ว่างหรือเปล่า ว่าเดินตามหลังใครมา คนคนนั้นมีประวัติยังไงควรที่จะให้เขานำมาทำการก่อการกบฏ ได้หรือไม่ ให้ไปคิดกัน
ครับ
เราก็ตั้งคำถามอย่างนี้ แล้วทำไมล่ะครับ ถึงจะตั้งคำถามแบบนี้ไม่ได้ แล้วทำไมล่ะครับสูงส่งอะไรกันนักหนาถึงจะแตะต้องกันไม่ได้ เวลานี้เข้าไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาลสร้างบังเกอร์ขึ้นล้อมทำเนียบรัฐบาล จนจะกลายเป็นคุกอยู่แล้ว ไม่ต้องใครไปยุ่งเขาเลยเอายางรถยนต์มาซ้อนเข้าไว้ซ้อนเข้าไว้ซ้อนเข้าไว้เสร็จแล้วก็เอาขดลวดหนามมาขึงไว้ขึงไว้ขึงไว้ กั้นตัวไว้รอบตัวไปหมด มันทำไมถึงจะต้องระมัดระวังตัวขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จ้างคนถึง 1,500 คนมาเป็นการ์ด ออกใบอนุญาตให้พกพาอาวุธกันได้ ทำไมครับชุมนุมกันมา3 เดือน4 เดือนแล้ว ผู้คนถึงไปร่วมกันอยู่จำนวนเท่านั้น
ครับ
หยิบมือเดียวเท่านั้น แล้วทำไมครับถ้าหากว่าแนวทางมันถูกต้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศชาตินี้เขาเห็นดีด้วย ทำไมคนมันถึงไม่หลามออกมาเป็น 300,000 400,000 ล้นถนนราชดำเนินล้นไปจนลานพระบรมรูปทรงม้า ทำไมล่ะครับ ทำไมหดเข้าไปหดเข้าไปแล้วสร้างรั้วล้อมไว้ทุกทีในที่สุดกำลังเป็นโรคจิตโรคประสาท ขึ้นเวทีแล้วปราศัยบอกว่าจะมีคนกนปชนี่แหละไปจ้างมือปืนไปสังหารเขา เอาสิ อย่างนี้ผมจึงต้องตั้งคำถามว่าคนยังมีควรคุณค่าควรแก่การที่จะให้เขานำได้หรือไม่ แล้วในที่สุดเมื่อตัวเองตกเป็นผู้ต้องหาคดีมากมายก่ายกองจนออกมาจากทำเนียบรัฐบาลไม่ได้แล้ว ก็นำเอาของดีมาขาย ของดีที่ว่ามาขายนั่นเรียกว่าการเมืองใหม่ แต่2 เดือนแล้วพูดเรื่องการเมืองใหม่ยังอธิบายไม่ได้เลยว่าการเมืองใหม่มันหน้าตาเป็นยังไง
ก็คือใหม่ทุกวันครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ของดีที่จะเอามาขายนั่นมันก็คืออากาศธาตุ แล้วจะไปหลงไหลใฝ่ฝันให้คนทำนี้นำทัพนำทีมอยู่ได้ยังไงครับ
ครับ
คุณวีระผมขออ่านนะครับคดีที่ศาลสั่งจำคุกนายสนธิ3 ปีที่หมิ่นประมาทพันตำรวจโททักษิณ
ครับ
นะครับ
เชิญเลยครับ
โดยพฤติการแห่งคดีเห็นว่าจำเลยที่1คือนายสนธิลิ้มทองกุล กล่าวหมิ่นประมาทโจทก์เป็นลำดับโจทก์คือพันตำรวจโททักษิณมีการเปิดประเด็นใหม่ๆอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้มุ่งพิสูจน์ความจริงตามหลักนิติธรรม บางครั้งปล่อยให้เป็นที่สงสัยกำกวมเร่งเร้าให้เกิดความสับสนวุ่นวายในสังคม ก่อให้เกิดความครอบงำบิดเบือนเนื้อหาข้อมูล ทำให้ขาดดุลความจริง หวังมุ่งสร้างกระแสเพื่อโค่นล้มโจทก์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยไม่ใช้วิธีการที่รัฐธรรมนูญขณะนั้นกำหนด การกระทำดังกล่าวกระทบโครงสร้างทางสังคมครั้งใหญ่ เกิดความขัดแย้งอย่างมากระหว่างผู้ที่สนับสนุนโจทก์กับฝ่ายตรงข้ามโจทก์ต่างมุ่งห้ำหั่นล้างผลาญกันทุกวิถีทาง สถานภาพของสังคมไทยเกิดความสูญเสียทั้งทางสังคมเศรษฐกิจและการเมือง นะครับคำตัดสินนี้วันที่ 25 ธันวาคมปี 50 นะครับ ทางนำสืบจำเลยที่ 1และพฤติการการกล่าวปราศัยของจำเลยที่ 1ตามวัตถุพยานของจำเลยที่ 1ก็ดี การแต่งกายของจำเลยที่หนึ่ง ไม่ว่า มีสีของเสื้อที่ใช้สีเหลือง อันเป็นสีประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตัวอักษรที่หน้าอกเสื้อคำว่า เราจะสู้เพื่อในหลวงก็ดี ล้วนพยายามสร้างภาพของโจทก์และผู้สนับสนุนโจทก์ให้มีภาพยืนอยู่ตรงข้ามกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และพยายามสร้างภาพของจำเลยกับพวกให้อิงแอบแนบชิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นสถาบันสูงสุดที่ประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าต้องเทิดทูน เพื่อแสดงให้เห็นว่าโจทก์กับพวกไม่จงรักภักดี ทำตัวเสมอพระมหากษัตริย์หรือไม่ถวายพระเกียรติพระมหากษัตริย์เป็นการแยกประชาชนที่จงรักภักดีบางส่วน ให้เป็นฝ่ายตรงข้ามสถาบันพระมหากษัตริย์นับเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศชาติ การที่จำเลยที่หนึ่งคือนายสนธิลิ้มทองกุล พยายามดึงสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพเทิดทูนสูงสุดของประชาชนทุกหมู่เหล่า มาเป็นเครื่องมือในการกำจัดโจทก์กับพวกในทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พฤติการแห่งคดีมีลักษณะร้ายแรงและเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่บุคคลหรือคณะบุคคลอื่นๆอีกต่อไปจึงไม่รอการลงโทษจำเลยที่หนึ่งนะครับและให้นับโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งต่อจากคดีอาญา ของศาลอาญาที่พิพากษาจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาฐานหมิ่นประมาทนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับคือรวม2 คดี5 ปีนะครับนี่ปรากฏการณ์ที่ตัดสินนะครับคำพิพากษานี่ตัดสินหลังจากมีการยึดอำนาจนะครับ 25 ธันวาคม
นี่ก็คือ
2550 ตรงกับปัจจุบันที่สุดครับ
คำพิพากษาของศาล ซึ่งที่เอามาอ่านนั้น มันก็เป็นคำอธิบายสำเร็จตัวโดยไม่ต้องมีการอธิบายอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้ถ้าหากว่านั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลแล้วเข้าสมาธิ ได้พบภูตผีวิญญาณล่องลอยไปใน ที่ต่างๆของทำเนียบรัฐบาลแล้วก็กรุณาตื่นออกมาจากสมาธิมารับรู้ความจริง เราก็จะได้รู้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไรคุณสนธิลิ้มทองกุล ผมเรียนว่าผมน่ะมีความปรารถนาดีต่อคุณนะ ผมไม่อยากเห็นภาพหรอกครับว่า วันหนึ่งที่คุณออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะต้องเดินเข้าคุก หรือมิฉะนั้นมีทางเลือกที่สอง คือเดินออกจากทำเนียบรัฐบาลแล้วคุกเขาไม่รับไว้แต่เขาส่งไปโรงพยาบาลศรีธัญญา ผมไม่อยากให้มันเป็นเช่นนั้น เวลาของเราหมดแล้วครับพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ